สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกนะคะ
ว้ายอีหลี
วันนี้นะคะมาดูตาสิงนะคะ เทะกระปุก เทะกระปุกซื้อหนังเค็มเอามาโชว์หน่อยเจ๊
นี่นางเค็ม
นี่นะคะภาพยนตร์ควาย <laughs> ยายมาเตอทั้งเลิกค่ะนี่
ถึงธาตุพนม
ธาตุพนมคุณบอกคะ
จ้า
ยายมาขายนี่มาจากธาตุพนมนะคะตาสิงกับเจสนะคะ
สิริ
อุดหนุนคนละมัด
ได้จ้ะเอาไป
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จ้า ไปค่ะมันมานเด้อ
จ้าโอ้ยให้สมความปรารถนาเลย
สิริ
จ้า นี่นะคะ เทะกระปุก ปุกออมสินนี่นะคะยังไม่เต็มนะ ยังไม่เต็ม แต่ว่าตาสิงนี่เอาแบบเปิดประทุนได้นะคะ ก็เลย ใกล้จะปิดเทอมแล้ว ขโมยบ้าน <laughs> ขโมยบ้านใกล้จะมาแล้วนะคะ คือนับดูอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่ เก็บไว้ทำอะไรบางอย่าง ในอนาคต <laughs> ในอนาคตตัดแหวน
เห็นไหมเหรียญพศ2530น่ะ ดูพศด้วย
เหรียญละ200,000บอก
เล่นเป็นเหรียญ10นะเบิ่งแน่
แทะกระปุกนะคะ เดี๋ยวสะสมไว้ ตอนไปรับแพมนี่จะไปตัดแว่นนะคะ ไม่รู้จะพอไหมนี่ ตัดแว่นตา ได้เท่าไหร่แล้ว เอามาให้หอดร้อยไหมนี่
ทุ่งน้อยเจ้าเดชก็ไม่หาไว้ ไว้โฮมเดี๋ยวนี้ฮะ
ไม่นับลองนับเฉยๆแล้วก็เอาเทเข้าคือเก่า <laughs>
ไม่รู้แล้วนะ
แบบคร่าวๆนะ ยังไม่ได้นับเป็นทางการ คืออยากรู้ว่าประมาณนี้นี่ได้เท่าไหร่
คือเลยคือคลิปคือน้อยแท้
เจ้าจกเอาไปอยู่เลยเนาะน้อยสิเหลือนี่300ละ นี่ เป็นออมสิน ของตาสิงนะคะนี่ แต่แม่แหลมจะช่วยป่อน นี่เอา
เราผู้แคะกระปุกแต่ก่อนการ กระปุกเราน่ะ หมูเราทุบ
ทุบเลยใช่ไหม
ไม่รู้กี่ตัวแล้ว
ถ้าแบบนั้นน่ะ มันได้ทุบเลย
อ้าว
เสียดายนี่เอาแบบนี้นะเปิดประทุนได้ แต่ว่าเราต้องมีวินัยนะคะ มีวินัยก็คือเราอย่าเปิด เราบังคับใจตัวเอง เราหยอดแล้วเราก็ห้ามเปิดเอา
มันมีผู้มาเปิดนี่แหละเห็นเอาแบบนี้ผัด
นี่นะคะ ผู้มาเปิดไม่มีนะคะ คือผู้มาเปิดนี้ไม่อยู่ ถ้าเขาอยู่นี่เหรียญ10เหรียญ5จะหายหมด
เหลือเหรียญบาทเพราะขี้เกียจนับ
เหลือแต่เหรียญบาท แล้วก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะคะนี่ เดือนเมษา ดาวมหาลัยก็ปิดเทอมแล้ว เขาไม่ได้ขโมยนะคะเขาเอาเลยเขาว่า นี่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  พอโสเลื่อนเบิ่งหนู กาญจนานะ โอ๊ย เอาไม่อันนี้ เหรียญ หมดละ เอาเหรียญ5บัดนี้
น้อยห้านี่เดี๋ยวเราได้5,000
นี่ได้500แล้วเด่น
โอ้โอเค
500แล้วป๊าดอันนี้พศไหนแล้วนี่32
เนี่ยแต่เฮา
30 เท่าไรใดนะ
30
อุ้ย32นี่นะนี่
เขตแล้ว
คือแล้ว30นี่เหรียญอย่าง
70สิ
เขาซื้อเหรียญเท่าไหร่
200,000
ซื้อจริงบ่
ซื้อจริง
ค่อยมีเยอะแต่ค่อยยังไม่ได้ดูว่ามีพศไหนบ้าง
เหรียญห้า มีใช่
ไปเลย
ฮะ
เอามาไปเอามาโซ่
หาเลย
อยู่ไหน
อยู่สิเหลือเห็นอยู่เงินเก่าเจ้านะ
ไว้อยู่กระเป๋าหมดแล้ว
นี่ไปเอามาเบิ่งไป
ซื้อจริงๆเหรอนะ
ประมาณหลายเหรียญเท่าได
มีไหมล่ะ
แต่ไม่ได้ดูว่ามีพศไหนบ้าง
เขาเขาเอามาแล้วว่าประเทศไทยนี่มีแค่8 เหรียญเจ้ามีนะถือว่าเจ้าโชคดีจะเอามาขายเลย
โอ้ย
มันจะพอขายถ้ามี8 เหรียญนะ มันก็แห้งได้เป็นล้านแล้วต่อไป
ปัญหาคือค่อยไม่มีดอกคันว่าจังซั่น100 เหรียญนี่ก็สิฮอดเฮาบ่ล่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ต่างประเทศนะไปโชว์แล้ว8 เหรียญบ่ เพิ่งจะได้8 เหรียญบ่เลยนะเลยคืออยู่ในไทย8 เหรียญนี่แหละไปตามหาอยู่ยังไม่เจอ ในข่าวนะในข่าวนะ
นู่นแหละเด็กน้อยเอาไปดึกลงขี้ตมหมดแล้วล่ะ <laughs> แต่คนถ้าอยู่ที่คนที่เขาสะสมแล้วเขามีเงินนี่เหรียญเท่าไหร่เขาก็ไม่ขายหรอก ถ้าเป็นอะไรที่หายากๆเนาะ แต่ถ้าคนจนๆอย่างเรานี่อยากพอมากรีบขายทันทีนะคะ
อืม
ถ้ามีคนซื้อจริงๆเนาะ
แต่ว่าแต่แสนเลยเหรียญละหมื่นนี่ก็ขายแล้ว
แมนแล้ว
เหรียญละพันนี่ก็ขึ้นตึกตักไปแล้วดิ
เนาะ
อืม
นี่ค่ะ เดี๋ยวนับก่อนนะคะเดี๋ยวหยุดไปก่อน
มันไปเก็บเงิน
ต่อค่ะต่อ
เงินเหรียญ
นับเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด NNN 1,900 บาท นี่ค่ะตาสิงเทินขึ้นสูงเท่าละกล่องนี้ นับถืออยู่บละทัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14อันนี้101บ่15 16 17 18 19นะคะ1,944 บาท มีสตางค์ด้วย
อยู่บ่
แล้วก็จะเอากลับเข้าเหมือนเดิม นี่นะ เอาเข้ากระปุกเหมือนเดิมค่ะถ้าเธอหน้ามานับแล้วเพิ่มขึ้นก็แสดงว่า เพราะว่าเราต้องหยอดตลอดนะเราไม่ค่อยแคะใช้นะ ถ้าแคะใช้ถ้าหายก็คือ มีคนขโมย 1,944 บาท อีก 2-3 วันก็จะถึง 2,000
มันต้องเอาเหรียญ10เหรียญ5ลงทางใต้
ได้แล้วนะคะ <laughs> แต่สิงห์บอกว่าต้องเอาเหรียญ 10นะคะเหรียญ5ไว้ข้างล่าง เอาเหรียญบาทไว้ข้างบน
มันจังจียัง
นี่ มาดูกันนะคะว่า นับครั้งต่อไปนี่จะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเดี๋ยวจะจดไว้ พอแล้วนะคะพอแล้วค่าแว่น เราต้องมีวินัยในการออม เราต้องมีความ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองก็คือห้ามเงะ ไม่มีเราก็ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องเงะ เอาเฮาเลยนะคะ
เอาไปเป็นกระสอบ
เสียงเพื่อให้
ลูกสาวสาวสาวจอย
แตงโม
แม่นบ่
เอาแตงโม
โอ้ว้าวเจ้าก็หันเบิ่งดีกว่า หลานปบ นั่น นั่นเด้เนาะ
เออแม่นนั่นละ
ลูกสาวจอย
ลุจ่อยนั่นละ แม่โม่มือแล้วเจ้าเนี่ยโซเถอะ
เจ้าเห็ดเรามา
เออมาจริงมือแล้ว ถ้าเต็มนี่เราได้ประมาณเท่าไหร่ในฮอดบ่ 3,000
เหรียญ10มันก็ฮอนแล้ว <laughs> เหรียญบาทมันนี่เสือ
2,000เนาะเต็มเหรียญบาท
เหรียญ10ใช่ไหม เหรียญ10แม้นเหรียญ10หมดเนอะ 5,000 กว่า
คือถ้าซื้อแบบทุบนะคะเราก็จะเสียดาย ซื้อแพงนะคะถ้าแบบทุบนี่ก็อันใหญ่ๆหน่อยก็เท่าไหร่60 70ถึง120 120นี่หมูตัวใหญ่ๆนั่นนะคะ
ต้องไปซื้อแบบไม้กระปุก199
แบบล็อกกุญแจหนูบอก
แม่น
ก็เปิดเอาคือเก้า
มันก็ทน
ถ้า
เอาท่อ PVC นะถ้าจะเอ็ดนะ
อืม
ซื้อท่อ PVC มาก็ซื้อกาว ตัดเอา
<laughs>
ไม่ได้ทุบไม่ได้แงะไม่ได้เหอะ
ไม่ เขาสะสมแบงค์พันนะเขาใส่ถังสี
อืม
แต่ก็ต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็ เขาเอื้นว่าพอหรือ
ไม่มีแบงค์พันให้สะสมหรอก
แน่วแน่
ใช้ไปหมดแล้ว
ขนาดอยู่ธนาคารกันเหลืออยู่1,000ก็ยังไปเบิกเอายามไม่ได้มานะคะเอามาเบิ่งก้อน
โอ้ย
หันมาได้ทางนี้ นี่นะคะ กระปุกออมสินแบงค์20เรียบร้อยแล้วนะคะ 1,900นะคะเกือบ 2,000 เดี๋ยวจะหยอดต่อไป ให้ถึง 2,000นะคะ ได้แล้วได้แล้วบัดนี้ ครบ 2,000แล้วก็เดี๋ยว ไปตัดแว่นแล้วค่ะบัดนี้ ถ้าดาวมหาลัยมีเอาเบิดก่อน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขำๆนะคะขำๆบ่มีหยังเฮ็ดมันห่อนแห้งนะคะเออ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ ติดตาม ยังอยู่ด้วยกันด้วยดีเสมอมานะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
นั่นช่วยบ่เลย